สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน มื้อนี้ ยายจามิกาบ้านหัวนาพาเลาะ กสิพา เฮ็ดหยังยายเลิศ
ซอยหอม
ใส่หยัง
ใส่ลาบเทา
อย่าโปรตีนใส่หลายเด้อโปรตีนนะ <laughs> โปรตีนย่างเบิดมือ
ย่างเบิดมือแล้วก็มันอันนี้
เขาว่าให้ย่างแหน่ย่างแหน่เขาว่า
โคตรบ่ได้ โคตรบ่ได้เว้ย
เออ
เอาแต่หัวปีใส่อยู่นะ
หอมปีใส่เฮ็ดหยังข่อยบ่มัก
น่ะ แม่น
เอาแต่ซอยถั่วคอยล้างแล้วแหละแล้วก็สิล้างเท้าบัดนี้ ไปเนาะ โอ้นี่เด็กโคจ้า
เออไง โอ้ย บ่ได้เลยโคตรบ่ได้
อู้บ่เห็นหนังหนาคนงามซ้ำเบิ่งเห็นแต่นี่เห็นแต่โปรตีน
เห็นแต่ <laughs> ออกไปเรื่อยๆ
ออกไปเลย
มันโคตรบ่ได้เว้ย
นี่เด้อค่ะพี่น้องอวยรวยเลย
เอาหน่อยสิเอาใหญ่ส่ำนี้บ่
น้อยๆเลย น้อยๆไม่ต้องใหญ่นะคะ ตอนนี้คุณยายจะมีกากระเตี้ยมเครื่องด้วยค่ะ ก็จะกระสิล้างเท่าแล้วก็สิลวก ต้องลวกน้ำร้อน อุ้ย สุดยอด โอ้ย ปตีพึ่งว่าไปอยู่
ขาโคตรบ่ได้เว้ย
ขาโคตรบ่ได้ เหยียด ต้องย่างไม่นานต้องย่างเบิดมือเบิดเว
ย่างก็จะไปไง
น้ำก่อน น้ำคือลวกเข้าเด้อค่ะพี่น้อง
ผักอันนี้ก็สิ
ต้องมาเฮ็ดกินแรงเพราะว่า ติดภารกิจระดับศาสตร์ แล้ว ก่อนเด้อใหญ่ๆเอ้ยอย่าพึ่งอันนี้เด้อ ทำมือ นี่หนูแกงขี้เหล็กกะลาบเท่านี่มันต้องเฮ็ดโดนก็ยังว่า
หัวมันคำบ่
มันติดภารกิจนั่นดิ คันบ่จับไม้ละแนงซอยอาทีก็แล้วไว้แล้วแล้วแล้วกัน ว่าอยากให้มันอันนี้ป่านนี้มันก็เกือบแล้วแล้วแหละคือนี่มันจ่ออยู่แงกแงกอยู่ว่า ให้คอยเปิดไพ่ว่ะ ต้องต้มเด้อค่ะพี่น้อง มา <laughs> ได้ที่แล้วเด้อค่ะเด้อบัดทีนี้มายายจะมีกาเตรียมเครื่องให้เรียบร้อยละหมุนเลยหมุนเลยคุณยาย เริ่มต้นเลยนะคะพี่น้อง หอมแดง พริกป่น ใส่ลงไป
ใส่มันหลายๆมันหอม
อู้ย มันสิโป่งอย่าพึ่งถ้า ใส่ต้นเจียวก็ได้ดอกอย่าเลือดเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ผักตัวนี้บ่ต้องเอาใส่
ผักอีหยัง
โอ้ยหอมเปรี้ที่น้องเขาอยู่ใส่
โอ้แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าสาวเจ้ยมักใส่แต่ ผักไอ้นั่นไหมใบหูเสือ ใส่หลายๆแจ่วแสบดีมันออกสมๆเนี่ยมันหอมนำ เป็นยาไล่เลือดไล่ลม
บ่อยากให้มันกินเลยอันนี้มันกินแล้วมัน
กินน้ำเย็นตอนกลางคืนกินเฮ็ดหยัง แต่เตรียมห่อไปเหือนเลยเด้ออย่าเลิก ไปให้ตาทอ คำมืดเนาะ
มัวแต่เฮ็ดเฮือนอยู่
ว่าแต่เฮ็ดเหือน เอาลงมาใส่เลยคุณยาย
ตัวไหนเอาตัวไหน
ปลาถู
ปลาทูคือมันยัง
เอื้อ สูตรไผกับสูตรไผเด้อค่ะ สูตรตายอรไทยกับต่างหากอันนี้สูตรสาวเจ้ยกับคุณยายกอลิก่อ
บ่เคยเฮ็ดแต่กินจักเทื่อ
โอ้ยเจ้าสิไปเคยเห็ดกินหยังบ่แต่แม่งเง่าก็ยังบ่เคยโกนก็ยังว่า
บ่เคยเฮ็ดจนจักเทื่อ
อันใดพี่
ไปสิ
โตนะ โตนะ ที่ เดินทางปลอดภัยค่ะเห็นหงอยู่เนาะ มีไพ่อยู่รถนั่น
เอาใส่อีก
อาหารพื้นบ้าน ว่าสิห่อลาบเท่าให้ เอาใส่บักเขียบัดทีนี้โอ้มื้อนี้คุณยายก็เลยก่ออยู่จนหอดค่ำหอดมืดไปขุดแมงเง่ากับบังพอง
ใส่ มะเขือ บ่ทันเฮ็ดของให้หลานกิน
เออ
เออร้านเออเดี๋ยวค่อยเอาใหม่
เออนั่นน่ะ
เอา
ย่านบ่ผิดเว้ยเพื่อคนเฒ่า
ข้าวเดี๋ยวเขาจะคนกันไหม
ข้าวสิต้มแล้ว น้ำปลาแดกลงโอ้ยลง ปลาแดกต้ม เจียมจน ทีนี้ไม่ออก คน
เต็มตัวไปเหงื่อ
เป็นตัวก็เฮือนแล้วก็เอาอันนี้ลาดเข้าไปน้ำ โคกกระไงค่ะก็เฉพาะเขาเอาโคกกระไง ยกโคกนี่โอดเลย ต้องซื้อโคกมาสำรองโคกกัน โคกนั่นกระปากกวง โคกนั่นกระปากกวงหน่อยมันบ่อน โคกซ้ำโคกเจ้าหน้าพอดี
ว่าโอ้ในมือเช้าไปคือบ่ซื้อ
โอ้ยกระลงคือกันเนาะ
ชุดไปแล้ว
คนคนคน
ครับ ใส่เอา
เออน่ะหอมมาใส่เอื้อนะคุณยาย จะปรุงเอื้อ
มันอันนี้มื้อละ ผสมผสมผสม
เอื้อนะ เอื้อ
งามงามงามแซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> เออ เออ เอื้อ
แซ่บแซ่บเท่านั้น
เออ เอเล่ไม่ออกเลยพี่น้องเอ้ย ป้านว่าปุ่น ที่นี่ข้าวคั่วลงไป
ซิม
อุ้ย จิ้ม เดี๋ยว
ซิม ลาสิกินข้าว
ที่บ่ตดปูดปูดเราใส่ข้าวคั่วหลายปานนี้
ลาสิกินข้าวกันหยังวะ
หอมแล้วบัดนี้หอมแล้ว บ่ทันได้ชิมดอกก็จับถุงยางล่ะ
เจ้าถุงละเด้อ คำมาพูดด้วยเนาะลูก
คำล่ะเดี๋ยวสิเมี่ยงไผ่ไปส่งดอก เดี๋ยวสิชิมก่อนบัดนี้แซ่บคักใส่น้ำปลาหน่อยหนึง แซ่บคักเด้อพี่น้องคุณคัก ขนาดตัดล่ะจะได้จังยาจุ้งหลานอยู่ ห่อให้คุณยายจะไม่กากก่อนเป็นไงยายเลิศมันคือกอดกัน
มันเป็นหยังยังมากอดกันหน่อยอยู่
เออ เข้มจ้างกันนี่เด้อ
แซ่บเลยเนาะนั่น
มันคือบ่อยากไป มันคือยังอยู่ เฮ้ยอุ้ยนั่น
อุ้ย โต๊ะถือหม้อแกงก็แซ่บคัก
เออ โอ้ อีพอกู้ยาจุ้งหลาน
แต่กะละมังเลยไปหยัง
มันต้มบ่อุ้ยใส่หม้อพอแห้งสิไปใส่กะละมังใส่กะละมังไปเฮือนน่ะนะ ห่วย
ตากหยากดิ
แม่นบ่ อาเถมันกินหลาบสาหร่ายเป็นบ่เออคือไปใส่กะละมังไปเฮือน
เออเอาใส่เลยอุ้ย
บ่
ลูกว่าเอามากอะไรดอกมันตักยาก
เออน่ะ เถก็เหลวไป
บ่ต้องห่อเอาใส่กะละมังเลย
เดี๋ยวเอา โอ้ยใส่กะละมังเลยเดี๋ยวไป
แม่ยังบ่ทันได้กดอยู่
กดแล้วเดี๋ยวไปให้
ยังบ่ทันได้กดอยู่
ใหญ่ๆนะ
แม่
พ่อกินหมดบ่
ยังบ่ทันได้กด
กินเบิดบ่
แม่ยังบ่ทันได้กด
อีแม่เฒ่านำนี่นะฮะเราแจก
เออ แซ่บคัก
แม่
มันแจกหลายคนอยู่ได้แม่นติ
ใด แจกแก่เรานำ
พ่อเขาสั่นพ่อมันหลายโพด
เอา เอา ไป
แม่
ไปลูกไป
กินให้เบิดแซ่บ
ยังบ่ทันได้กด
ไปลูก
แซ่บแซ่
อยู่
ไปเฮา
บแซ่บ